นี่ยังครับเนี่ยยังไง
เงี้ยเงี้ยลูกชิ้นครับผมสิบบาท
ฮะ ยังลูกชิ้น
ลูกชิ้นลูกชิ้นลงทุนสิบบาทลงทุนสิบบาท
โอ้ลูกทุนแต่ว่าเด็ดเด็ดเด็ดตัวนี้
นี่ครับผมนี่ อ้าว ไป กินอยู่ข้างล่างครับปลานี่ เอาขึ้น ไปแล้วไปแล้วพี่น้องต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ต่อแล้วครับต่อแล้วครับ ปลาน้อยครับผมปลาน้อยปลาอากน้อยครับปลาอากน้อยต่อแล้วครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยปลาอากหน่อยวะเนี่ย คุณเห็นดิ
ต้องให้มันว่า
บักอากน้อยบักอากน้อยผมบอกเลยบักอากน้อยโอ้ยบักอากน้อยพี่น้องบักอากน้อย
โอ้ เออ
โอ้ยตัวท่อสองนิ้วเหรอครับ ตัวท่อสองนิ้วเหรอพี่น้องเอ้ยดิ โอ้ยลูกป่าพันป่าพี่น้องลูกป่าพันป่า เอาละละ เอาเอา